เลยพี่ปอเราจะว้าย
ขอโทษขอโทษไม่
เราอยู่กันที่ร้าน 8 ริ้ววีเฮ้าส์อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ร้านนะคะก็จะออกเป็นสไตล์คาเฟ่ and restaurant นะคะ วันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะทานอาหารอะไรกันบ้าง บรรยากาศดีมากค่ะ ในร้านก็เป็นออกแนวแบบสวน แล้วก็มีอาหารแบบมากกว่า100อย่างนะคะ แล้วก็วันนี้อยากทานอาหารหลายอย่างมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราอะทานอาหารอะไรกันบ้างวันนี้ เอาละค่ะ ตอนนี้เมนูอาหารที่โต๊ะเราก็ครบแล้วนะคะ วันนี้มาดูกันว่าเรามากับใคร
สวัสดีค่ะ แอมค่ะจากแอมมี่สตอรี่ Channel นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวร้าน V House เป็นเพื่อนพี่ปอนะคะ วันนี้อาหารเราก็มาโหเยอะมากเลยพี่ปอ
ค่ะ ใช่
รู้สึกว่าวันนี้คุณแม่หิวมากนะคะ
คุณแม่ไปร้านไหนร้านนั้นคือ
หิวแล้ว ต้องอาหารต้องอลังการไว้ก่อน น่ากินมากเลย งั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่า
มา
เดี๋ยวเราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยไปชมบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ ว่าร้านเนี่ยน่าแบบมาทานอาหารแล้วก็น่ามานั่งขนาดไหนนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราเริ่มเลย วันนี้เราก็มีหลากหลายเมนูใช่ไหมคะพี่ปอ
ใช่ ขอจุดแอลกอฮอล์แป๊บ นะคะ ขอจุดแอลกอฮอล์แป๊บนะคะ
อันนี้ถือปืนอยู่ยิงขึ้นฟ้าได้เปล่า
แม่ทานต้องของร้อนเท่านั้นค่ะ เพราะว่าไม่ร้อนทานไม่ค่อยได้นะคะ
เดี๋ยวเราเริ่มจากนี่ก่อนเลยค่ะ เป็นลาบปลาทับทิมนะคะแซ่บมาก
ลาบ แซ่บ
แล้วตอนนี้ทีมงานหลังกล้องเราก็น้ำลายไหลกันทุกคนเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่าอาหารแต่ละแบบเมนูเนี่ยมันรสชาติเป็นยังไงนะคะเอาลาบปลาทับทิมก่อนละกันพี่ปอนี่ค่ะ
ใช่ ใช่ โอ้ขอบคุณค่ะ นี่ มากินพร้อมกันเข้าปากพร้อมกันเลย
เหมือนเรามาดินเนอร์กันอะเหมือนเรามาดินเนอร์
เรามาดินเนอร์กันสองคน
แค่แบบเปลี่ยนจากดินเนอร์กลางคืนเป็นกลางวันแค่นั้นเอง
ใช่ นี่ กินกับถั่วก็ได้ กินกับแตงกวาก็ได้ เพราะว่ามันเป็นของแก้มกันอยู่แล้วนะคะใช่
ใช่ปลาหมึกนึ่งมะนาวคือแบบ ปลาหมึกเขาจะเน้นแบบว่าตัวใหญ่มากเลยทุกคนเป็น size big เลยนะคะ
แล้วก็มีไข่ด้วย
ใช่มีไข่ด้วยข้างใน
ร้อนปากพองแน่ จุดแอลกอฮอล์แบบเต็มพิกัดมาก ขอน้ำนิดนึง
เป็นไงชื่นใจ
เยี่ยม
และเห็นเขาบอกว่าทีเด็ดที่นี่คือข้าวผัดสับปะรดค่ะทุกคนคือน่าทานมากเขาบอกว่าเป็น signature มากเลยทุกคนวันนี้คุณแม่คนท้องอยากทานอาหารแบบจัดเต็มเราก็ต้องพาเขามานะคะคือว่าส่วนตัวไม่เคยกินข้าวผัดสับปะรดเลยคือพอกินเนี่ยมันรู้สึกว่าความเปรี้ยวๆหวานๆของสับปะรดมันกลมกลืนกับข้าวผัดมาก
แล้วเขาใส่พวกแบบธัญพืชลงไปเยอะมากเลยนะ
ใช
แบบมีพวกลูกเกดข้าวโพดอุ้ยหลายอย่าง
่ อร่อย
เมนูต่อไปอันนี้ดีกว่า
ค่ะ
แซลมอนย่าง
แซลมอนย่างซีอิ๊วนะคะทุกคนคือชิ้นใหญ่มาก
ก็จะมีความแบบหวานๆเค็มๆเนาะอะไร
นั่งกินไปจริงๆตอนกลางวันนี่ outdoor นี่คือไม่ร้อนเลยนะ
ไม่ร้อน
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะทุกคนคือนั่งมันก็จะมีแบบพวกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยต่อไปคือห่อหมกทะเลเขาก็จะใส่พวกเป็นหอยตัวใหญ่มากมีปลาหมึกมีกุ้งนะคะ
มีกุ้งมีลูกชิ้น
ใช่
อ่ะแถม
แถม <laughs> ปลาหมึกอร่อยอ่ะ
ได้
ถือว่ารสชาติโอเคอยู่นะ
เมนูต่อไปเลยค่ะนี่
หมูกรอบคั่วเกลือค่ะทุกคนคือน่าทานมาก
ใช่ เขาคั่วพริกคั่วอะไรแบบแห้งๆเลยเนาะดีอ่ะรสชาติดี ไม่ได้สั่งแค่หมูกรอบคั่วเกลือนะกุ้งคั่วเกลือก็สั่ง
กุ้งคั่วเกลือก็มานะคะทุกคน
ความแม่เนาะ
<laughs> ความแม่คือแม่อยากกินทุกอย่าง
แม่ดูดอกไม้
กุ้งนะคะ คือนี่เลยค่ะทุกคน คือตัวใหญ่มาก
จริงๆนะหางอ่ะก็กินได้เลยเพราะมันกรอบ
เอาเป็นว่ารวมๆแล้วนี่คือรสชาติอาหารดีทุกอย่างเลยค่ะอร่อย แถมราคาก็ไม่แพงด้วยเนาะพี่ปอ
แล้วบรรยากาศก็ดีด้วย
ใช่บรรยากาศก็ดีมากคือร้านเนี่ยเขาเปิดบริการตั้งแต่กลางวันเลยไปจนถึงแบบกลางคืนเลยนะคะประมาณ 4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยช่วงคืนเขาก็จะมีแบบพวกดนตรีโฟกซองมาเล่นเบาๆเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 6:30 นแล้วในร้านเนี่ยคือสไตล์แบบว่าต้นไม้เยอะมากแล้วมุมถ่ายรูปก็เยอะมากๆนะคะไม่ได้มีแค่อาหารแบบนี้เท่านั้นเขายังมีแบบว่าเป็นพวกเหมือนคาเฟ่จะมีเป็นพวกน้ำแบบนี้นะคะก็มาถึงก็สามารถสั่งได้กาแฟชาเขียวเขาก็จะมี signature ของร้านต่างๆนะคะมาลองที่นี่ได้ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราขออนุญาตไปทานอาหารกันก่อนนะคะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราค่อยพาไปดู
บรรยากาศ
<laughs> บรรยากาศต่างๆนะคะภายในร้านละกัน
แล้วก็ ครั้งต่อไปเราจะไปร้านไหนแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้อิ่มแป้เลยเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในร้านกันดีกว่าว่ามีมุมถ่ายรูปตรงไหนบ้างไปกันเลย นี่นะคะนี่คือซุ้มญี่ปุ่นนะคะ มีอีกหลายที่เลยที่สามารถถ่ายรูปได้ในร้านนะคะร้านแบบมีบริเวณกว้างมากนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนของคาเฟ่แล้วนะคะแล้วก็มีบ่อปลาคาร์ฟไปดูปลาคาร์ฟกัน ดูน้องสิน้องน่ารักมากเลยตัวใหญ่มาก เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในส่วนของคาเฟ่แล้วนะคะแอร์เย็นฉ่ำมากแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าที่นี่มีเมนูอะไรบ้างแล้วก็มีเมนูอะไรที่เด็ดนะคะ มาดูเมนูกันนะคะ เมนูน้ำของทางร้านนะคะ ว่ามีอะไรบ้างโหเยอะแยะไปหมดเลย น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ เอ๊ะ สะดุดตานี้มากเลยอะ SV House Coffee อะค่ะ เป็นยังไงอะคะของทางร้าน
ตัวเอสเปรสโซ่ของเรานะครับหรือเม็ดเมล็ดกาแฟของเราเป็นเมล็ดกาแฟที่นำเข้าแถบเอเชียนะครับความทำไมถึงชื่อ SV House ใช่ไหมครับเป็นสูตรผสมของทางร้านจะไม่เหมือนที่อื่นที่ลูกค้าเคยไปดื่มมานะครับที่นี่พอเราดูดขึ้นไปปุ๊บความเป็นกาแฟจะมาก่อนและความหวานจะตามมาที่หลังนี่คือตัว SV House ของเราครับ
เดี๋ยวขอดม กลิ่นดีมากค่ะทุกคน เดี๋ยวไปลองกันดีกว่า แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะเป็นมุมของ indoor นะคะ ก็คือแอร์ฉ่ำๆเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็ดีเช่นกันนะคะ มองเห็นธรรมชาติด้านนอกนะคะ ถ้าใครไม่อยากนั่งด้านนอกจ๋าๆแบบว่า outdoor ด้านนอกคือกลัวว่าจะร้อนนะคะ มาด้านในได้นะคะ ก็ได้ชมบรรยากาศธรรมชาติเหมือนกัน แต่ก็อาจจะไม่เท่าข้างนอกนะคะ อากาศดีมาก กาแฟก็อร่อย เอาละค่ะ เราก็พาชมบรรยากาศและของทานของที่นี่แล้วนะคะ8ริ้ว V House จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย